และเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังคงมีระบบที่ช่วยรักษาเราให้อยู่กลางเลนเสมอ ก็คือระบบด้านหน้าเนี่ยเราจะมี ระดับความห่างมากถึงสี่ระดับนะครับระยะระดับที่สี่ก็คือไกลที่สุดนะครับซึ่งความห่างเนี่ยก็จะแปรผัน หลายท่านนะครับคงเจอปัญหาเรื่องของการเดินทางไกลแล้วจะเกิดอาการเหน็บชา นะครับเราต้องการที่จะให้รถมันขับให้นะครับ โดยการล็อกความเร็วซึ่งปุ่มนั้นก็คือ Adaptive Cruise Control จุดนี้นะครับ วิธีการใช้ง่ายๆครับทำความเร็วไปที่เราต้องการครับสมมติเราอยากล็อกที่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ทำความเร็วให้ถึงนะครับหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อน อ่าเดี๋ยวดูตามจอนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมจะล็อกที่ความเร็วหนึ่งร้อยนะครับผมก็ทำความเร็วเสร็จปุ๊บพอได้ความเร็วที่ต้องการเราก็กด หนึ่งครั้งนะครับแล้วค่อยๆถอนเท้าออกมาจาก ตัวคันเร่งของเรา นี่ครับเราสามารถพักเท้าได้และผ่อนคลายอิริยาบถได้แล้วนะครับหน้าที่เราก็คือจับพวงมาลัยแล้วก็โฟกัสกับทางข้างหน้าครับต่อมาครับก็จะมีปุ่มที่คอย ปรับระยะห่างกับรถคันด้านหน้าครับซึ่งก็จะเป็นปุ่มด้านข้างนี้อ่าเดี๋ยวผมจะขยายภาพในหน้าจอให้ดูนะครับ นี่นะครับด้านหน้าเนี่ยเราจะมี ระดับความห่างมากถึงสี่ระดับนะครับระยะระดับที่สี่ก็คือไกลที่สุดนะครับซึ่งความห่างเนี่ยก็จะแปรผันตามความเร็วด้วยนะครับ ถ้าสมมุติระดับหนึ่งก็คือจะเป็นการใกล้กับคันข้างหน้านะครับ อ่า สมมุติว่ามีรถคันด้านหลังกำลังจ่อเรามานะครับจ่อท้ายเรามาเราต้องการที่จะเพิ่มความเร็วก็ทำได้ง่ายๆโดยการใช้ปุ่มนี้ครับในการสะกิดขึ้น อ่าถ้ากดค้างก็จะขึ้นทีละสิบนะครับแบบนี้ นะครับตอนนี้เราสังเกตว่าความเร็วของเราไปล็อกไว้ที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังคงมีระบบที่ช่วยรักษาเราให้อยู่กลางเลนเสมอก็คือระบบ lane centering นั่นเองครับ ถ้าสังเกตตามรูปนะครับจากรูปกราฟิกก็จะมีเส้นกลมๆอยู่ข้างตัวรถ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยนะครับให้รถเนี่ยมันอยู่กึ่งกลางเลนเสมอนะครับ บางท่านถามผมว่า แล้วเราปล่อยพวงมาลัยได้หรือเปล่านะครับ จริงๆระบบเนี้ยเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ควรปล่อยพวงมาลัยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาเป็นตัวช่วยนะครับไม่ใช่ระบบทำให้นะครับเพราะนั้นเราต้องควบคุมพวงมาลัยแล้วก็โฟกัสกับทางอยู่เสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้โฟกัสกับ พวงมาลัยนะครับ เขาก็จะเตือนนะครับเดี๋ยวเราสังเกตนะครับหน้าปัดอันนี้เดี๋ยวผมจะจับแบบหลวมๆนะครับ ข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าคือเขาสามารถ แปรผันแล้วก็ active อยู่เสมอได้นะครับ แล้วก็คอยตรวจจับด้วยครับว่าผู้ขับขี่ สัมผัสพวงมาลัยหรือไม่นะครับ เห็นไหมครับ บอกว่าโปรดจับพวงมาลัยอ่าเราก็จับ นี่ครับ ระบบนี้ถือว่ามีประโยชน์มากครับ เพราะว่าทำให้ผู้ขับขี่ที่เดินทางไกลเนี่ยไม่เหนื่อยในการ ออกทริปหรือว่าไปท่องเที่ยวหรือว่ากลับบ้านต่างจังหวัดนะครับทำให้เราเนี่ยมีพลังงานที่จะไป ใช้ไปทำกิจกรรม หรือว่าไปพบ พี่น้องเพื่อนฝูง พบญาติพี่น้องได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆเลย และที่สำคัญนะครับเขายังคอยระแวดระวังด้านหน้าให้เราด้วยครับ ถ้า รถคันข้างหน้าเบรกกระทันหัน ระบบนี้ก็จะเบรกตามด้วยนะครับ ถือว่าเป็นระบบที่คอยสอดส่องดูแลในระหว่างทริปที่เราเดินทาง เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่ ครับ และนี่ก็เป็นระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจใน Next Gen Ranger Stormtrak ครับสำหรับ อี พี หน้าครับ ผมจะพามารู้จักกับระบบอะไรดีๆใน Next Gen Ranger Stormtrak อีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ